ขอบคุณที่ส่งกำลังแรงใจให้ น้องยุ้ยนั่งอยู่ข้างหลัง ฟยองจะกินได้ไหมเนาะ กินได้กินได้มาถึงโคราชยังกินได้อยู่เลยหนู แวบไปแวบมาตาลาย ทุกคนตาลายย่าแวบ กำลังใจจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้นะจ้าอาลี สวัสดีนั้น ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า ยังจ้ายาว ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจของตัวก่อนนะครับจ้า ไม่เป็นไรจ้าสั่งมะปางมาเลี้ยง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า น้องเหมียวสวัสดีพี่ช้างจ้าโอ้ยเฒ่าแล้วเนาะ คุณเฒ่าหมูกระปุกลุกสวัสดีจ้าหมูกระปุกลุก จ้า ทักจ้าทักจ้า สวัสดีทักทายจ้าทุกคน ขอบคุณกำลังแรงใจที่ส่งมาให้มาแล้วเด้อ วิ่งวนหลายที่ วันนี้ไปหลายที่ จะไปลงบ่อปลาพี่ต้อย บ่อปลาพี่ต้อยใหญ่มาก จ้าจ้ารัศมีอ่อนอยู่สละอ่า ฟ้อนเบาๆนะจ้าน้องยุ้ย อย่าอย่าน้อยมานึกว่าหลับแล้วสวนีคลองเวียงสวัสดีจ้าสวนีคลองเวียงยินดีจ้ายินดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะขอบคุณกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ย่าจ้าขอบคุณนะจ้า ช้างยายแว่นสวัสดีใจช้างมาส่งกำลังใจค่ะลุงลาวัน ลามินิด ขอบคุณจ้าขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณก่อนนะคะเตรียมตัวก่อนจ้าจ้ายายแว่นขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะยายแว่นสวัสดีจ้ายายแว่นลุงลาวันสวัสดียายแว่นจ้าทักทายอาลีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนสู่บ้านหลังน้อยๆของย่าน้อยก่อนนะคะเตรียมตัวก่อนจ้าจ้ายายแว่นขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะยายแว่นสวัสดีจ้ายายแว่นลุงลาวันสวัสดียายแว่นจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า กี่โมงแล้วหนึ่งทุ่มแล้ว อยากกินสี่สิบแปดนาที หกโมงห้านาทีไอ้พัดคือเก่าสวัสดีครับผมไม่บ่น บ่นได้บ่นได้ อย่าบ่นดังนะ <laughs> บ่นได้บ่นได้ เดี๋ยววันนี้จะ เรียนน้อย นายช้างบอกว่าดีจ้าพิญญดาพี่สมัยมาแล้วจ้า เชิญจ้าเชิญจ้า ไอพัดไอพัดคือเก่าขอบคุณบ่าวเชียนบ่าวเชียนยังอยู่ไหมบ่าวทักทายจ้ายุ้ย แต่มายุรีทักทายยายุ้ยจ้า อีกชื่อหนึ่งของแต๋วอะไรนะสู้ๆรักทุกคนจ้าบ๊ายบาย ดีจ้าพี่สาวน้องแมวสวัสดีอาลีจ้า อ่าสวัสดีครับและพี่รัศมีสวัสดีครับรัศมีอาลีแถมพลกลางสวัสดีรัศมีจ้า สวัสดีบ่าวเชียน สวัสดีเช่นกันจ้าน้องแมวยายแว่นบอกสวัสดีน้องแมวเช่นกันจ้าน้องแมวสวัสดีรอบบ้านจ้า ในหลังสวัสดีครับผมอาลีดีครับนายช้างสวัสดีอาลีจ้าสู้ๆต่อไปจ้ามาแล้วค่ะ ภูริหลับแล้วเหรอ ภูริหลับแล้วใช่ไหมแม่น้องภูริมา ภูริหลับแล้วใช่ไหมจ้าสวัสดีจ้า ยังน้อยจะจามนะเนี่ย แม่ยุ้ย น้ำเย็นๆพร้อมเสิร์ฟครับในช้างบอเสิร์ฟน้ำแล้วใครจะรับน้ำยกมือขึ้น น้ำเย็นๆอยู่ สู้ๆต่อไปจ้าทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนี้ น้องแมวทักทายรัศมีจ้าสวัสดีจ้าอาลีจ้า อาลีแถมพลกลางอีกคนนึงเราเชิญถามได้อย่างกินแรงเนาะ ยังไม่ได้หาเลยบ่าวเชียน กินอะไรดีกินอะไรดีวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ หมดเวลาอย่าน้อยนะเนี่ย ทักทายทุกๆคนเลยจ้า ลำพันทักทายทุกคนจ้า รัศมีบอกอาลีว่ากันได้เปิดบ้านแล้วเปิดบ้านแล้ว เปิดบ้านแล้วเด้อ เชิญจ้าเชิญเปิดประตูเปิดหน้าต่างรับลม เปิดประตูหน้า โอ้ สวัสดีค่ะบ่าวเชียน พี่สมัยสวัสดีบ่าวเชียนเปลี่ยนบรรยากาศไงเออใช่เนาะ นายช้างทักจ้าพี่แมว นายช้างทักทายพี่แมวจ้า ไหนไม่ทำยุ้ยบอกว่าไม่ทำไม่รู้จ้าไอ้พัดเลยถามว่าทำไมครับ อ่าน้องยุ้ยตอบหน่อย ทำไมคะแต่อะไรมากินหมูกระทะจ้าโอ้ รัศมีบอกน้องแมวว่าหมูกระทะหมูกระทะอยากกิน ไอ้พัดไอ้พัดคือเก่าขอบคุณบ่าวเชียนบ่าวเชียนยังอยู่ไหมบ่าว น้องเหมียวสวัสดีพี่ช้าง ถ่ายโทษถ่ายโทษลืมเวลา <laughs> ไถ่โทษไถ่โทษ เวลา ขอบคุณจ้าขอบคุณทุกคนจ้าขอบคุณไอ้พัดขอบคุณแต๋วขอบคุณหลังขอบคุณยุ้ยขอบคุณในช้างขอบคุณพิสมัยขอบคุณรัศมาแล้วค่ะยายแว่นสวัสดีทักทายทุกคนจ้ายายแว่นแอบนั่งดูสวัสดีค่ะทุกท่านลำพันธ์สวัสดี ขอตัวนะคะจ้าขอบ สวัสดีในช้างบอยายแว่นสวัสดีในช้างจ้า ในช้างบอกดีรอบบ้านจ้า น้องเหมียวสวัสดีพี่ช้าง ถ่ายโทษถ่ายโทษลืมเวลา <laughs> ถ่ายโทษถ่ายโทษ ลืมเวลาคำไหนบอกย่าด้วยนะ ไม่เป็นไรจ้าอะไรพี่ก็มีปัญหาครับยุลีสวัสดีจ้าไอพัดคือก้าวอยู่ข้างหน้าเด้อยายยุ้ยรัศมีอยู่ข้างหน้าจ้ะ รัศมีนำหน้าดีจ้าในช้างสวัสดีแต่สวัสดีจ้าพี่รัศมีบอกสวัสดีจ้าพิสมัย สวัสดีครับในช้างไอพัดลีสวัสดีจ้าไอพัดคือก้าวอยู่ข้างหน้าเด้อยายยุ้ยรัศมีอยู่ข้างหน้าจ้ะ รัศมีนำหน้าดีจ้าในช้างสวัสดีแต่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า กี่โมงแล้วหนึ่งทุ่มแล้ว ได้ พิสมัยสวัสดีแม่น้องภูริจ้า สวัสดีแม่น้องภูริ พิสมัยจะเปิดบ้านวันไหนเนาะน้องแมวถามพิสมัยเปิดบ้านวันไหนจ้าพิสมัย วันเสาร์ตลอน วันหยุด วันหยุดสุดหรรษา สวัสดีจ้าไอ้พัด บ่าวเชียนได้อะไรมากินรัศมีเขาได้กินหมูกระทะ คือไปไกลแท้ไอ้พัดสู้ๆรักทุกคนจ้าบ๊ายบาย อาลีรัตมาแล้วอันนี้หลานสาวมาแล้วเชิญจ้าเชิญจ้า เชิญจ้าแม่น้องตูนมาแล้ว ป่นใส่ผงนัวใส่โอ้ยกินผักสดๆอร่อยเลยมาเด้อมะเขือเปราะ พี่ยุ้ยเบาๆนะได้ได้ได้ อืมกอดกอดก่อนก็ได้แล้วค่อยไปอาบน้ำถึงบ้านจะเปิดตาไว้ให้อ๋อ โอเคจ้าขอบคุณจ้าแค่นี้เอง พายบอกผิดจนชินโอ้ผิดจนชินผิดเป็นยายาน้อยมานึกว่าหลับแล้วสวนีคลองเวียงสวัสดีจ้าสวนีคลองเวียงยินดีจ้ายินดีจ้า หนึ่ง สวัสดีจ้าอาลีสวัสดีจ้าอาลียุ้ยสวัสดีอาลีหลังสวัสดีอาลีจ้า ทักทายทักทายจ้ายินดียินดีต้อนรับทุกคนจ้าสู่บ้านใหญ่น้อยเด้อ มาพักกินน้ำกินท่า บ่าวเชียนได้อะไรมากินรัศมีเขาได้กินหมูกระทะ คือไปไกลแท้ไอ้ผักบ่าวเชียนทักทายแม่น้องภูริจ้า เอ่อพรพนาทักทายบ่าวเชียนจ้าทักจ้าทักจ้า เอออาลีจะขึ้นเวทีแล้ว ใครจะไปหนาฮานสู้ๆจ้า ก่อนนะคะเตรียมตัวก่อนจ้าจ้ายายแว่นขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะยายแว่นสวัสดีจ้ายายแว่นลุงลาวันสวัสดียายแว่นจ้าแม่พิสมัยไอ้พัดไอ้พัดทักแม่พิสมัยเด้อ ทักจ้าบ่าวเชียนทักแม่พิสมัยเด้อ จ้า ไปตลาดครับย่าน้อยอ๋อได้อะไรมากินบ่าวเชียนซื้ออะไรมาฝากย่าเดี๋ยว